ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มช้อนส้อมนะคะ ที่เป็นครบเซตทั้งหมด เป็นงานของทั้งเกรด304 นะคะ ไม่เป็นสนิม แล้วก็จะเป็น ทั้งงานเกรดทั่วไปที่บางลงมาหน่อย จริงๆพวกนี้งานแต่ละงานใช้คนละแบบกันนะคะ แต่ว่าลายก็จะคล้ายคลึงกันบ้าง แล้วก็แตกต่างกันบ้าง จริงๆช้อนส้อมจะมีหลากหลายดีไซน์มากๆนะคะ จริงๆแล้วลูกค้าสามารถจะคลิกดูผ่านเว็บดูปริ้นแคตตาล็อกออกมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะพยายามถ่ายซูมของแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์ให้ เพราะว่าถ้าอย่าง 304 ความหนา 18/10 ตัวนี้ก็อาจจะมี เกือบทุกไอเทมของงานช้อนส้อมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางตัวถ้ามันบางกว่า มันอาจจะไม่มีกลุ่มช้อนโต๊ะ มีดหวานส้อมหวานนะคะ ก็ลูกค้าสามารถจะปริ้นแคตตาล็อกออกจากหน้าเว็บไซต์ได้ ตัวนี้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานโรงแรมกับงานจัดเลี้ยงทั่วไปที่ ซื้อแล้วก็จะมีลูกค้าที่ว่าเป็นกลุ่มบริษัทที่ต้องการความหลากหลายของสินค้า เราก็จะมีแบบให้เลือกเยอะ อีกตัวหนึ่งที่เวลาไปพร้อมกันจะเป็นแมทรองจานนะคะ มันจะเป็นแมทรองจานที่วางด้วยกันเวลาเราจัดเซตของโรงแรม กรณีลูกค้าเปิดโรงแรมใหม่ยังไงอย่าลืมดูผ่านเว็บไซต์ของเราได้นะคะ หรือว่า โทรขอแคตตาล็อกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งให้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ